สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินเข้า TrueMoney Wallet กันนะฮะสำหรับแอป CoinPro นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับตัวนี้นะทุกคนจะเป็นการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะทุกคนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนซึ่งไม่เยอะเลยนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะได้รับนะทุกคนสำหรับเหรียญฟรีๆเลยห้าสิบคะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ จะทำการหาเหรียญของ CoinPro สองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะหาคะแนนได้ยังไงนะทุกคนเดี๋ยวมาดูที่เล่นเพื่อสร้างรายได้กันดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกนะครับเราก็เล่นตามเนื้อเรื่องได้เลยทำการกดคลิกอนุญาตทำการกดตกลงนะทุกคนเพื่อทำการเปิดเข้าใช้งานสิทธิ์นะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสังเกตตัวนี้นะทุกคนที่เราสามารถเล่นใช้งานได้ up to ห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญก็คือนะครับ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะทุกคนเปิดเกมทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับเราจะได้รับอยู่ที่แปด coin นะครับกดคำว่า play now ได้เลยนะเดี๋ยวมาดูตัวอื่นๆมีไหมมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะให้ทุกคนทำการกดคลิก play now หลังจากนั้นทำการกดคลิกดาวน์โหลดนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำการดาวน์โหลดเกมที่เพื่อนๆจะทำการเล่นได้นะสังเกตคำว่า play now ตรงนี้นะครับเวลานะถ้าเพื่อนๆเปิดทิ้งไว้หนึ่งนาทีจะได้รับอยู่ที่แปด coin สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเพราะการถอนครั้งนี้นะทุกคนใช้คะแนนไม่เยอะนะครับใช้คะแนนแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนก็ได้รับอยู่ที่สิบบาทนะก็ใช้คะแนนไม่เยอะเองนะ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเรานะครับจำนวนยี่สิบบาทนะฮะใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนนห้าสิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนสองร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน คะแนนแล้วก็สูงสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะจะใช้คะแนนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะ จะได้รับคะแนนหรือใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนซึ่งเยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตัวนี้ผมคงน่าจะดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับทำการกดคลิกที่ Play Now ยังไม่หมดเฮ้ย ยังดาวน์โหลดอยู่อ่ะทุกคนเน็ตคงจะช้าทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะหลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆหรือเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะทุกคนจับคู่แบบนี้นะทุกคนสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะนี่เห็นไหมเล่นง่ายเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับถ้าเราทำการกดคลิกกดออกล่ะจะได้ไหมนะ อ่านี่ restart มีดำเออกดออกตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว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  restart เลย เดี๋ยวเราทำการกดออกลองดูนะทุกคนเข้าสู่ตัวเกมแล้วกันมาดูกันว่าจะโผล่ไหม สำหรับใครนะครับที่ได้ทำการดาวน์โหลดและก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับ เพื่อจะทำการเช็คอีกทีนะ สังเกตตัวด้านล่างนะฮะที่เป็นรูปหัวใจนะฮะคำว่า your app นะทุกคน your app ของเรานั่นเอง กดคลิกเข้าไปได้เลยทางด้านขวามือของเรานะ สังเกตนะครับถ้าเพื่อนดาวน์โหลดสำเร็จหรือภารกิจของเพื่อนสำเร็จนั่นเอง ตรงนี้นะฮะทุกคนจะขึ้นโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับ จะมีขีดบอกอยู่นะ ให้เพื่อนๆนะฮะทำการเปิดทิ้งไว้แล้วก็สะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ครบ หนึ่ง นาทีเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูสำหรับคอยโปรสองนะทุกคนก็เล่นไม่ยากเลยนะครับก็เป็นแอปที่เปิดมาใหม่นะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปให้ใต้ล่างคลิปละกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะฮะเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ